ไหนไหนไหนเรามีอะไรบ้าง นางเงือกแสนสวยเธอช่างงดงามเหลือเกิน โอ้และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะใช้ขวดนี้ ผสมส่วนผสมลับ นี่แหละ บีบลงไปบีบลงไปเรียบร้อยจากนั้นก็เขย่าสักหน่อย เยี่ยมมากหยิบเปียขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสี ช่อต่อไป โอ้โห ผมฉันสลวยสวยเก๋นี่มันสุดยอดมาก สีสวยมากเลยจริงๆฉันก็สวยนะ ผมนุ่มลื่น จนอยากสัมผัสตลอดเวลา แต่ฉันยังต้องทำอย่างอื่นแบบที่นางเงือกตัวจริงมี มาทำของตกแต่งผม สวยๆที่ฉันจะมีเพียงแค่คนเดียว ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องการ ติดเปลือกหอย เข้าด้วยกัน แบบนี้แหละ ออกมาเป็นมงกุฎทะเล สวยจังเลย โอ้ดีงามมากๆจนอยากถ่ายรูปเก็บไว้รูปต้องออกมาปังแน่ๆโอ้แต่ว่าสิวหัวช้างบนแก้มฉันมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง จะกำจัดมันได้ยังไง เอาล่ะโอเคฉันจะบีบสิว โอ้ ดูเหมือนกระจกจะสกปรกนิดหน่อยแต่ตอนนี้หน้าฉันใสขึ้นมากเลย เอาล่ะทีนี้ฉันต้องการสั่งเครื่องสำอาง นี่ก็ไม่ใช่โอ้นี่แหละใช่เลย ของมาส่งแล้วรีบไปกันเถอะ กำลังไปค่ะกำลังไปโอ้เสียสมดุลนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรฉันสบายดี สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะเงือกเหรอไม่จะเชื่อเลยเป็นไปยังไงเนี่ย นี่มันเวทมนต์กันเหรอ ใช่แล้วค่ะนางเงือกแสนสวยอยู่ตรงหน้านายไปได้แล้ว เอาล่ะมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าใบนี้บ้าง โอ้โหเครื่องสำอางมากมายมีมาร์กหน้าด้วย ต้องลองแป๊บหนึ่งนะ ว้าวนี่มันคือเวทมนต์ชัดๆตอนนี้ผิวฉันดีขึ้นมากเลยแต่ว่ายังมีอะไรน่าสนใจอยู่เยอะแยะ ใช่แล้ว palette อายแชโดว์ สีสวยมาก สวยจริงๆ ทำให้ตาดูโดดเด่นและก็ทาลิปสติกกัน โอ้สุดยอด อย่าลืมขนตาด้วยนะปัดมาสคาร่าใช่แล้วนี่แหละ เอาล่ะทีนี้เรามาปัดแก้มกันสักหน่อย เพื่อให้แก้มของเราดูสดใสและก็เปล่งประกายเรียบร้อย ทีนี้ก็ถ่ายคลิปสวยๆกันเถอะ สวัสดีทุกคนพวกเธอกำลังอยู่กับนางเงือกตัวจริงใช่ค่ะใช่ฉันเองเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะหางฉันสวยมากอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถึงวิจารณ์ฉันในคอมเมนต์นะพวกเขาไม่ชอบชุนฉันเหรอ ก็ได้ฉันมีไอเดียแล้ว รีบไปกันเถอะ ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เลย เอาล่ะ มาดูตู้เสื้อผ้าของเรากัน โอ๊ย กองเสื้อผ้ามากมายทับตัวฉันอยู่ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เราไม่ต้องใช้มันแน่นอน แต่ว่าชิ้นนี้สิ น่าจะเข้ากัน ใช่แล้ว เราต้องการมัน ไปกันไปที่ตู้ปลาหวัดดีเจ้าปลาน้อยขอโทษที่มารบกวนนะ ขอยืมอะไรหน่อยสิ นี่แหละนี่แหละ ได้แล้วขอบคุณนะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เอากรรไกรมา มาออกแบบกัน เราไม่ต้องการผ้าชิ้นนี้ โอ้โห ทีนี้ก็ตัดตรงนี้ ตัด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 ใช่แล้วใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้เราไปที่ขั้นต่อไป เราต้องการใช้จักรเย็บผ้า ตอนนี้เราจะเย็บผ้าของเรากัน เรียบร้อย เป็นงานที่สนุกมาก ออกมาสวยจริงๆ ดูเหมือนเราทำสำเร็จแล้วฉันสวยมาก ออกมายอดเยี่ยมไปเลย โอ้ กระโดดจนล้ม แต่ไม่เป็นไรหรอก ล้มที่เตียงสนุกจัง ฮะ คลิปนี้ตลกจังเลยอะเดี๋ยวนี้มีเรื่องตลกๆให้ดูเยอะเลย ฉันชอบดู ดูเพลินจนหยุดไม่ได้ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ถอยหลังกลับไปสิ นั่นอะไรอะหางเงือกเหรอ ฉันไม่เข้าใจ มันคือหางเงือกจริงๆ อะไรกันเนี่ย ฉันจะเป็นลม เสียงอะไรอะวาเนสซ่าเธอโอเคไหม ตื่นสิ ตั้งสติก่อน ตื่นได้แล้ว ไม่ ไม่นะ ช่วยฉันด้วย ฉันจะจับเธอไปส่งตำรวจ จับได้แล้ว ฉันเอง ฉันเองเกรซ ไม่จริงนะ ฉันไม่รู้จักเธอนะ อะไร เดี๋ยวก่อน ดูให้ดีๆสินี่ฉันเองหวัดดี โอ้จริงด้วยหวัดดีเกรซ ลุกขึ้นแล้ว ขอโทษที่ทำร้ายเธอนะ เธอดูเลิศมากเลย อืม ขอบคุณนะ แต่จะดีกว่าถ้าเธอเพิ่มเครื่องประดับนิดหน่อยอะอ๋อ ขอคิดกันนะ ฉันมีไอเดียแล้วสร้อยข้อมือเส้นนี้ต้องเหมาะกับเธอแน่ๆ ใส่ไว้นะ มีอีกอันนึง เยี่ยมมาก ฉันยังมีเครื่องประดับที่เหมาะกับหูเธอด้วยนะ อีกข้างนึง นี่มันน่ารักมากเลย เธอคือราชินีแห่งท้องทะเลตัวจริงเสียงจริง โอ้โห นี่มันน่าเหลือเชื่อ ออกมาสวยจริงๆเลยอะตอนนี้ฉันไม่ใช่แค่เด็กเชมๆแต่ฉันคือนางเงือกสาวแห่งท้องทะเล ดูเครื่องประดับต่างๆสิ สวยงามและเป็นประกายระยิบระยับ และหูสวยๆทั้งสองข้างก็สุดยอด เกรซเธอสวยมากอะฉันก็อิจฉาเธอนิดๆนะ ขอบคุณนะเจส แต่ฉันต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะ โชคดีนะเพื่อน ระวังตัวด้วย โอ๊ย เอาอีกแล้วอะ วานเนสซ่าเธอเห็นนี่ไหมอะตลกเป็นบ้าเลย เฮ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยโอ้โห สวัสดีทุกคนคิดถึงฉันไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย วานเนสซ่าเธอเห็นนี่ไหมเฮ้ยแซมทำไรเนี่ย ฉันเลอะไปหมดแล้วนะ เธอสวยจังฉันว่าฉันตกหลุมรักเธอแล้วเธอดูน่าทึ่ง ดูเหมือนมีคนสกปรกนะ ก็ดียังไงฉันเกลียดทุกคนเลย เธอตลกจังเวลาที่เธอโกรธเนี่ยฟังนะมาเซลฟี่กันเถอะมันต้องเจ๋งมากแน่ๆจูดี้ดูสินางเงือกคนนี้สวยๆฉันอยากเป็นเหมือนเธอจัง เธอไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกลิเลียนส่งโปสเตอร์มาให้ฉัน ไม่เอาคืนมานะโอ้ไม่นะไม่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่นี่พวกเธอต้องแปลงโฉมจากนางเงือกเนิร์ดให้เป็นนางเงือกสุดป๊อป ก่อนอื่นมาเริ่มที่ใบหน้า สุดยอดฉันมีโฟมล้างหน้าสุดพิเศษด้วย มันจะช่วยกำจัดสิวทั้งหมดของฉัน โอ้โห สิวหายไปในพริบตา เฮ้ เฮ้ยลิเลียนใช้โฟมเยอะๆสิ ไม่ใช่แค่นิดเดียว ต้องแบบนี้สิ เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการเลยทาให้ทั่วหน้า เร็วเข้าเร็วสิ แน่ใจเหรอก็ได้มาลองกันเถอะ โอ้โหโฟมเยอะมากมองไม่เห็นอะไรเลย เธอล้างออกได้ไงอะโอ้ภาชนะขอบคุณนะจูดี้ มาเช็ดออกกันเถอะ เรียบร้อย โอ้ยฉันไม่ต้องการผ้าสกปรกหรอกนะ อย่า โอ้โห ใบหน้าของฉันดูเรียบเนียนและก็สวยใสมากจูดี้เธอทำอะไรอะ ฉันกำลังพยายามเอาเหล็กจัดฟันออกมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เดี๋ยวฉันช่วยฉันมีแม่เหล็ก มันดูดได้มหาศาลมากดูสิเหล็กออกมาแล้ว แต่ว่าฟันฉัน ไม่ต้องห่วงนะเอากลับไปสิ ขอบคุณ เจ๋งฉันยิ้มได้สวยแล้วทีนี้เรามาใช้แหนบถอนคิ้วกันเถอะ เอ้ย เจ็บจังเลย ต้องดึงทีละเส้นไม่นะนานเกินไปอะ ฉันมี life hack แล้วมาใช้แหนบหลายๆอันแล้วก็เทปกัน พันเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแหนบอเนกประสงค์ ทีนี้มากำจัดขนให้หมดในทีเดียวกันเจ๋ง เจ็บนิดหน่อยแต่ก็สวยแล้ว โอ้ไม่นะไม่ต้องยุ่งกับหนวดของฉัน เอ้ย นี่แหนบของฉัน จะใช้วิธีไหนช่วยลิเลียนดีนะโอ้นึกออกแล้วฉันมีเจลลี่โค้กหนึ่งขวด ลองดูสิ มันอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อย แต่เจลลี่ก็เหนียวมาก ลิเลียนเอาไปเร็วเข้า แต่ว่า ไม่ออกนี่นะ โอ้มันคือเจลลี่ โอ้โห ฉันชอบ อร่อยจังเลย บีบออกมากินให้หมดเลย อร่อยจัง ทีนี้ก็รอก่อนให้เจลลี่ติดหนวดของลิเลียน โอ้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอนะ เช็ดปากไหม แปะแล้วก็ดึง โอ้ไม่นะ เธอถอนหนวดฉันเหรอ โอ้โห เร็วมากเลย ไม่ทันสังเกต ขอบคุณนะจูดี้ แต่ฟันของฉันยังไม่สวยเท่าฟันเธอ ต้องแก้ไขเรื่องนี้ เอาแปรงสีฟันไฟฟ้ามา อันนี้ไม่น่าช่วยได้ อันนี้ทรงพลังกว่า ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็บีบยาสีฟัน ฮะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำความสะอาดกันเลย โอ้ ยาสีฟันกระเด็นไปทั่วแล้วลิเลียน ฟันฉันขาวขึ้นเยอะเลย วิเศษ มาดูก่อนและหลังของลิเลียนกันเถอะ เธอกลายเป็นนางเงือกน้อยน่ารัก และนี่คือก่อนและหลังของจูดี้ น่ารักมาก พวกเธอ unlock ขั้นแรกสำเร็จ ไปกันต่อเลย เจ๋ง ไปกัน ต้องทำอะไรต่อ อ๋อ แต่งหน้า เจ๋ง ฉันชอบแต่งหน้านะ มาลองหลายๆสีในครั้งเดียวกัน ปัดแก้มกันเถอะ อือหือ ฉันจะแต่งหน้าเป็นนางเงือกจริงๆ สีเขียวนิดหน่อย ฉันจะต้องสวย ฮะ เรียบร้อย จูดี้จะทำอะไรอะ ฉันเพิ่งสวมถุงน่องตะข่ายที่หัว ทีนี้ก็มาทา blush on สีชมพูกันเถอะ เข้มๆ ที่แก้ม และที่หน้าผาก ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันเลย ถอดถุงน่องออก ว้าว ออกมาสวยงามมาก เจ๋งอะแล้วฉันจะทำอะไรต่อดี ใช่แล้ว นี่คือตัวช่วยพิเศษสำหรับกรีดตา มาออกแบบให้เป็นเส้นสุดเฉียวกัน อืม น่ารักมาก ดีจัง จูดี้ จะทำอะไรต่อ ฉันจะแต่งตา ใช้สีชมพูกัน มันคือสีโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าทีนี้ก็มาเขียนคิ้วกันเถอะ ใช้นิ้ววัด โอ้ เธอมีตัวช่วยเหรอลิเลียน สุดยอด ส่งมา ระบายสีคิ้ว คิ้วของฉัน ออกมาสวยสดใสจังเลย เหลือแค่ต้องทาลิปสติก เจ๋ง ดูสิ สวยแค่ไหน โอ้เจอกากเพชรด้วย เอามา mix กัน ดูสิน่ารักแค่ไหน ฉันสวยจังเลย ลิเลียนเสร็จหรือยังอะ เกือบแล้ว ทาลิปสติก ทีนี้ก็ติดเพชรวิงวิงกัน
Aha!
ใช่แล้ว ฉันมีกากเพชรด้วยนะ หน้าฉันจะเปล่งประกายวิงวิง ดูสวยมากเลยอะฉันอยากลองแล้ว ไม่มีใครห้ามนี่นะ ไหน ลองกัน โอ้ย ไม่อร่อยเลย ฉันไม่ควรกินตั้งแต่แรก อ๋อมจูดี้ เธอนี่มันเธอจริงๆ โอ๊ย ลืมเรื่องเพชรไปเลยอะ นี่มันอะไร ว้าว ออกมาสวยจัง ฉันเพิ่งวาดลายที่คอด้วยนะ แล้วก็แก้ม โอ้ลิเลียนเหมาะกับเธอมากเลย ฉันนึกอะไรดีๆได้ นางเงือกแสนสวยก็ต้องมีผมสวยๆ ต้องใช้แชมพูสีชมพู สวยไรที่ติจุ่มผมลงไป โอ้โห จูดี้ ผมของเธอ ใช่ ตอนนี้ฉันมีผมสีชมพูแสนสวย ดูสิลิเลียนสวยมาก ฮะจัดจามฮู้ เอ้ย กันไม่อยู่ ผมฉันเป็นสีม่วงแล้ว ฉันก็มีผมสวยๆเหมือนกันตอนนี้ มาดูก่อนและหลังของจูดี้กัน แทบจำไม่ได้น่ารักมาก และนี่คือก่อนและหลังของลิเลียน เธอก็สวยเต็มร้อยไปเลย ไปกันต่อ
Hmm.
เหลืออะไรอีก โอ้ ชุดไง สุดยอด ฉันชอบแต่งตัว ฮะเกิดอะไรขึ้น ฮะ เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก เป็นไง ไม่เข้ากับฉันและยูนิคอร์นน่ะ ฉันจะดื่มเลือดพวกเธอ ฉันคือแวมไพร์ เออ
Hmm.
แล้วตำรวจเป็นไง ไม่ค่อย เราเข้ากับฉันไหม ไม่เหรอ ลุคสุดท้าย ใช่ สมบูรณ์แบบ ต้องหาชุดที่เข้ากับฉัน ฉันจะลุคที่เหมาะกับฉันทันที ดูเหลือเชื่อมาก ดูสิทุกคน ฮ่าฮ่า ฉันชอบจัง แต่ฉันสวยกว่า ชุดสีชมพูของฉันสวยเวอร์ สาวๆ พวกเธอทั้งคู่ดูน่าทึ่งมาก พวกเธอเปิดประตูและทำภารกิจสำเร็จ กลับไปที่ห้องเรียน เราทำได้แล้ว และตอนนี้พวกเธอคือนางเงือกแสนสวยที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียน ลิเลียนนี่คือโปสเตอร์ของเธอเอาไปสิ
Hmm.
ขอบคุณนะ จูดี้ แต่ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราคือนางเงือกที่สวยที่สุด